ทุกคนเมื่อก่อนผมก็ซื้อสาหร่ายมานะครับผมไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ สาหร่ายเนี่ยหนึ่งถุงมี50แผ่นแล้วก็สาหร่ายแบบไม่ใช่ของกับข้าวนะครับอันนี้คือสาหร่ายธรรมดาสวัสดีครับผมยุนนะครับเมื่อก่อนผมกับส้มไปซื้อของเยอะๆนะครับแล้วก็ซื้อสาหร่ายมาช่วงนี้ผมก็อยากกินสาหร่ายนะครับก็เลยซื้ออันนี้มาทำไมผมก็ไม่เคยดูมาก่อนอ่ะซื้อมาแล้วก็วันนี้เช้าดูปุ๊บอันนี้สาหร่ายที่ไม่ใช่กับข้าวนะครับอันนี้สาหร่ายของทำกิมบับคือสาหร่ายมีหลายแบบนะครับทุกคนสาหร่ายของกับข้าวคือแบบปรุงรสด้วยกบด้วยทาน้ำมันด้วยอะไรเงี้ยอันนี้คือสาหร่ายของกับข้าวแต่ว่าสาหร่ายอันนี้คือเหนียวนิดนึงไม่ปรุงรสด้วยรสชาติจืดๆอะไรนี้นะครับข้างในมี50แผ่นด้วยปกติ50แผ่นนะกินได้ทั้งปีนะครับทุกคนผมรู้สึกเสียดายสาหร่ายใช่ไหมครับก็เลยวันนี้ทำกับข้าวเกี่ยวกับสาหร่ายให้ดูต้นผมอยู่ที่เกาหลีใช่ไหมครับกินสาหร่ายเยอะนะครับแต่ว่าที่ไทยผมรู้สึกไม่เคยกินเท่าไหร่น่าจะวัฒนธรรมต่างกันนะครับปกติที่เกาหลีทำกับข้าวหลายอย่างใช่ไหมครับแล้วก็เก็บไว้ตู้เย็นต้นกินข้าวออกมากินนิดๆแล้วก็ใส่ตู้เย็นอะไรเงี้ยแต่ที่ไทยไม่ใช่ใช่ไหมครับที่ไทยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าที่บ้านเนี่ยกับข้าวไม่เคยเก็บตู้เย็นนะครับเพิ่งทำแล้วก็กินต้นหิวก็ทำอีกอะไรเงี้ยก็เลยที่เกาหลีมีกับข้าวเกี่ยวกับสาหร่ายเยอะเพราะว่ากินได้นานนะครับโอเคลองดูกันนะครับทุกคนไม่อยากเท่าไหร่ น่าจะ เมื่อกี้แม่ก็เจอสาหร่ายอีกแล้วนะครับ
อันนี้เป็นสาหร่ายห่อข้าวนะ
อันนี้ก็สาหร่ายห่อข้าวเหมือนกัน
เอาเหรอ แล้วนั้นคืออะไรอะคะ
<laughs> อันนี้ก็คือกระดาษข้าว
ใบเมี่ยงยวน
เชื่อไว้น้ำก่อนใช่ไหม
แช่น้ำไว้ก่อนจ้ะ
ตอนแรกผมจะทำกิมมารีนะครับกิมมารีจริงๆผมก็อยากกินอันนี้ก็เลยซื้อสาหร่ายมานะครับแต่ว่า ไม่เคยรู้ว่าสาหร่ายมี50แผ่นอันนี้ก็สูตรที่ง่ายๆนะครับทุกคนไม่มีอันนี้ใช่ไหมครับใช้ชุบแป้งวันนี้เธอกินเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะค่ะเขาลดน้ำหนักใช้กรรไกรตัดริ้วไหมคะ
อีกแยะอีกแยะ ใช่ไหม
มาเขาหยิบให้
อุ้ย อุ้ย อุ้ยเห็นไหม
พักนี้ skill เยอะนะทำนั่นนี่แปลกๆเยอะนะ
ถ้าเขาอยู่ที่เกาหลีใช่ไหมเขาไม่คิดว่าทำกินเองหรอก
ที่เกาหลีมีอาหารสั่งให้กินเยอะเหรอสั่งกินเยอะ
เยอะถ้าร้านอาหารที่มันส่งของไม่ได้ใช่ไหมไข่ไม่ได้แล้วนะวันนี้ต้องใส่อันนี้ใช้อันนี้นะ
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นใส่ได้นะ
ยังจะต้องชิมอีกเหรอคะเธอ วุ้นเส้นสุกไม่สุกยังต้องเอามาชิมอีกนะเธอรู้เหรอวุ้นเส้นไม่สุกเป็นยังไงอะ
วุ้นเส้นไม่สุกก็แข็งดี
ถ้าแช่น้ำไว้มันก็นิ่มอะ
น่าจะกินได้เหมือนกัน ใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยซอสถั่วเหลืองคันจังหนึ่งช้อน
คันจัง วัตถุดิบเดิมๆนะถ้าใครทำตามตั้งแต่คลิปต้นๆก็จะคุ้มมากเพราะว่ายูไม่ได้ซื้อวัตถุดิบใหม่เลย
อันนี้น้ำมันงา
น้ำมันงา
น้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะน้ำตาลใส่น้อยช้อนเล็กๆหนึ่งช้อนนะครับทุกคน
แค่วุ้นเส้นปรุงรสเนี่ยนะ
วันนี้เขาบอกแล้วไงวันนี้ทำให้หลายอย่าง
หลายแบบแต่แบบเดียวมันเยอะมากนะ
อันนี้ไม่ต้องเค็มมากนะครับทุกคนอันนี้จืดหรือเปล่านะอะไรนี้ก็พอ ตัดเท่ากันกับเนี่ยกระดาษ
อ้าวอันนี้มันก็เยอะดิ
รู้สึกเหมือนก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่
แล้วมันจะอร่อยได้ไงอ่ะ
เธอ แล้วก็แบบนี้ พึบ ตรงนี้จุดปิด
เนี่ยนะ
อันนี้ก็คือแค่อาหารเล็กนะ
คนขยันคนขยัน มันเริ่มติดแล้วเธอแต่เธอใจเย็นมือเบาก็ทำไปเถอะเธอเขาเพิ่งจะบอกว่าเธอใจเย็นมือเบา
อันนี้ครบ10 ครั้งใช่ไหมครับอันนี้ก็ย่างกินนะ ทอดหรือว่าย่างก็ไม่รู้
ไหน
เขารู้นะคุณโซมี่ตอนนี้ดีใจใช่ไหม
ดีใจอะไรล่ะ
ได้กินอันนี้
เฉย
สีสวยเนาะอ๋อปกติมันไม่ใช่เหนียวนะอันนี้อาหารนี้
ๆเดี๋ยวรอมันเย็นก่อนเดี๋ยวมันก็แข็งมั้ง
อาหารเล็กเสร็จแล้วนะครับ
หน้าตาโบโบเบเบมากไม่น่ากินเลยอะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูว่าอร่อยหรือเปล่า
แล้วก็ทุกคนอาหารที่สองนะครับน่าจะที่สองอันเนี้ยหลายคนชอบที่สุดคือของเล่นนะครับ
ของกินเล่น
ของกินเล่นไม่ใช่กับข้าวเหมือนอันนี้อันนี้ก็กินได้แต่ว่าน่าจะส่วนมากไม่มีใครกินอ่ะ
อันนี้แป้งข้าวเหนียว
ใช่เป็นข้าวเหนียวครึ่งแก้วนะครับทุกคน ครึ่งแก้วใช่ไหม
จ้ะ
ใส่ครึ่งแก้วปุ๊บน้ำ 1.5 แก้วนะครับ1แก้วใช่ไหมครับ1แก้วครึ่ง
เกลือ
เกลือประมาณนี้
จ้ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ทุกคนผมจะบอกให้นะครับไม่ต้องซื้อมาทำนะครับ ถ้าที่บ้านมีสาหร่ายเรือใช่ไหมครับทำอย่างนี้กิน
อ่า
แต่อันนี้ก็ของกินเล่นอร่อยนะเหมือนขนมถั่วทอดนะครับผมก็ชอบกินตอนเล่นคอมพิวเตอร์ ทำให้แห้งนิดนึง น้ำมันงานิดนึง
อันนี้คิดเองหรือว่าอะไร
ไม่สุดแต่ว่าไม่ใส่น้ำมันงาก็ได้นะครับทุกคน อุ๊ย
เธอ ทีนี้ก็หอมเลย
ว้า
น้ำมัน
ว้า
น้ำมันงาเต็มที่ไปเลย แล้วก็ทา
อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็พับ แล้วก็ต้องทาอีกข้างบนแค่นี้พอแล้ว งาที่เราคั่ว
คั่ว ใส่เยอะเลยนะ
ใส่เยอะก็อร่อยเอาลงใส่ไมโครเวฟนะประมาณ2 นาทีนะครับทุกคน วันนี้ผมก็รู้ความหมายอีกแล้วนะครับตอนซื้อของใช่ไหมครับอ่านให้เข้าใจก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อ
ใจเย็นๆ
ผมก็เจอสาหร่ายแล้วก็เลยดีใจโอ๊ยอันนี้แหละอันนี้แหละแล้วก็ซื้อแล้วสุดท้ายเป็นยังไงข้างในมี50แผ่น
ไหนขอดูหน่อยสิอุ้ย มันโหดอะ
ไม่เป็นไร
อันนี้3 นาทีใช่ไหม
เฮ้ย3 นาทีดีกว่าเพราะว่าแห้งกว่าเดิมเห็นไหมแห้งจริงๆเลยอ่ะ
อุ้ยใส่เยอะจัง
อันนี้ก็คือรีบใส่แล้วก็รีบออกมานะครับทุกคน เห็นไหมโอ้ยกลมมาก รู้สึกกำลังจะกรอบใช่ไหมครับก็ออกเลย
ทอดไปเรื่อยๆ
อาหารสไลด์ที่3เสร็จแล้วนะจ๊ะแล้วก็เหลือแค่อาหารสไลด์ที่3
สไลด์ที่2เสร็จแล้ว
กรอบหรือเปล่าเขาอยากจะรู้
รสชาติเป็นไงคะ
ไม่ต้องปรุงรสอะไรมากเพราะว่ามีงาผมก็ทานงาเยอะๆไง ว้าว ว้าว
กินมาตั้งนานแล้วเพิ่งจะมาว้าว
แล้วก็อาหารที่3คือสไลด์ของกับข้าวนะครับอันนี้ก็คือผมก็เห็นแม่ทำบ่อยนะครับเพราะว่าสูตรอันนี้ก็เหมือนเอาสไลด์มาทำแบบกับข้าวนะครับทำให้มันกรอบๆปรุงรสกรอบๆอะไรเงี้ยน้ำตาล3ช้อนแต่ว่าช้อนเล็กๆนะครับวันนี้ใช้ช้อนเล็กๆช้อนชา3ช้อน
เขาเรียกช้อนชาค่ะ
น้ำปลา2ช้อน2โอเค ตอนนี้สไลด์ยังเหนียวอยู่ใช่ไหมครับอันนี้กินอะไรก็ไม่อร่อยอยู่แล้วเหมือนจืดอะแต่อันนี้ทำให้มันปรุงรสแล้วก็กรอบๆอะตัดเลย
ตัดเป็นเส้นๆ
สไลด์ที่เราใช้ไม่หมดอะเอามาหมด ก็ยังไงยังไงก็เก็บไว้ก็กินไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมอันนี้ก็ผัดดีกว่าผัดแล้วก็เก็บตู้เย็นกินได้นานๆแล้วก็ตรงนี้ใส่ น้ำมันงาอีกแล้ว3ช้อนนะครับใส่น้ำมันงา3โอเค เยอะไปปะไม่เยอะเนาะถ้าอยากจะสไลด์กรอบๆตลอดใช่ไหมครับใส่ช่องฟิตนะ
เขาเคยใส่ช่องฟรีซแล้วมันก็ไม่กรอบอ่ะ
เพราะว่าเธอก็ปินไม่แน่นไงต้องปินแน่นๆแล้วก็ใส่ช่องฟิต
อันนี้ต้องใส่น้ำมันไหมคะ
ไม่ต้องใส่จานน่าจะยังเหลือประมาณ30กว่าชิ้น30กว่าแผ่นนะ
ก็ยังไม่หมดอยู่ดี
ถ้าผมเขาก็เยอะขนาดนี้เขาคิดว่า <laughs> ดีนะ
ผมเธอก็เยอะแต่ว่าเส้นเล็ก
อันนี้ก็เส้นใหญ่ไง งา
อันนี้ในสูตรบอกว่ามีงาด้วยเหรอ
มี
เดี๋ยวนี้เก่งนะเอาหลายๆเมนูมารวมกัน
ไม่ใช่แกงหรอกมันกินไม่หมดไงสาหร่าย ว้าว
อันนี้เป็นการ confirm แล้วถ้าว้าวเนี่ย
โอเค อาหารที่3ก็จบแล้วนะครับทุกคน
ไปตั้งโต๊ะก่อนไป
เสร็จแล้วนะครับทุกคน อาหารของสไลด์3อย่างสีดำหมดเลยวันนี้ ทุกคนวันนี้ผมจะต้องกินคนเดียวนะครับ เพราะว่าส้มบอกว่าไม่กิน
วันนี้ไม่หิวจ้า
ต้องกินอันนี้ก่อนกับข้าว อุ้ย อุ้ยได้ยินเสียงปะทุกคนผมให้ดูนะครับ ASMR อันนี้ต้องกินกับข้าวอ่ะจริงๆอันนี้กินกับข้าวน่าจะอร่อยนะครับ ทุกคนแต่ว่าต้องคุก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 ดีๆหน่อยนะครับมีบางชิ้นก็แข็งๆเห็นไหมครับทุกคน น่าจะชิ้นนี้เค็มแน่นอนเค็มหรือว่าหวานแล้วก็ลองกินอันนี้สุดท้ายไม่กรอบแล้วนะครับทุกคนไม่ต้องใช้ข้าวเป็นกระดานนะครับใช้ชุบแป้งดีที่สุดแล้ว ถ้ากรอบกว่านี้น่าจะอร่อยกว่านะครับแล้วก็อันนี้นี่ผมชอบอันนี้ที่สุดอ่ะ กิมบูกัก ผมชอบอันนี้ที่สุดจริงๆ เธอลองชิมหรือยัง
กินเลยค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็อร่อยนะครับข้างในแต่ว่าข้างนอกมันเหนียวอ่ะ
จริงๆมันยังไม่กรอบนะนั่นน่ะ
น้ำมันยังเหลืออยู่ใช่ไหม
เหลือ
อันนี้เอาไปทอดอีกรอบหนึ่งดีกว่านะครับทุกคนเพราะว่าอันนี้มันเหนียวมากเลยอ่ะ
เหนียวแป้งมันแป้งข้าวเหนียวไง
ส้มก็บอกใช่ไหมครับข้างในมีวุ้นเส้นอย่างเดียวอร่อยได้ยังไงแต่ว่าวุ้นเส้นเจอกับสไลด์ใช่ไหมครับมีรสชาติใหม่เข้ามานะครับจริงๆไม่ต้องใส่อะไรเยอะมากอ่ะ แล้วก็กิมบูกัก ทุกคน กินไม่ไหวแล้วนะครับรู้สึกเหมือนเบื่อสไลด์มากเลยอ่ะไม่มีอะไรกินแต่สไลด์อย่างเดียวมันเบื่อวันนี้กินสไลด์เยอะๆใช่ไหมครับผมขึ้นสีดำเยอะๆแน่นอนโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมคิดว่าวันนี้อร่อยที่สุดคืออันเนี้ยคิมบูกากอันนี้ก็กรอบๆอร่อยดีแต่ว่าไม่ต้องทาแป้งข้าวเหนียวเยอะนะครับบางชิ้นผมก็ทาเยอะไปแล้วก็ไม่กรอบก็มีนะครับแต่ว่าถ้าทาน้อยๆน่าจะกรอบอร่อยกว่าแล้วก็อันนี้ผมก็เก็บไว้ตู้เย็นแล้วก็อันนี้ทอดอีกรอบนึง ถ้าทนแล้วก็กรอบได้ใช่ไหมครับก็ยังโอเคโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับอยากให้ผมทำอะไรหรือว่ามีไอเดียใหม่เขียนคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กับกดติดตามด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ